สวัสดีครับผมคุณ REMULESSS แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้หัวข้อของเราก็จะเป็น Yidhari นะครับคุณ REMULESSS พร้อมหรือเปล่าครับ พร้อมสุดๆไปเลยครับผม ว่าแต่คุณพิธีกรลืมแนะนำตัวปะครับโอ้ผมนี่ไม่มืออาชีพเอาซะเลยนะครับขออภัยด้วย ผมพิธีกรเรมุขี้สงสัยครับ เอาละครับคุณ REMULESSS เรามาเริ่มกันเลยดีไหมครับ จริงๆเมื่อกี้ตอนที่คุณเรมุขี้สงสัยคุยกับท่านผู้ชม ผมแอบฟังเรื่องสยองขวัญของ Yidhari มาด้วยครับ โอ้ไม่นึกว่าคุณเรมุจะเปิดด้วยคำถามนี้จริงๆแล้วเราก็มีเตรียมคำถามนี้ไว้เหมือนกัน งั้นเริ่มด้วยคำถามนี้เลยแล้วกันครับ เรื่องเล่าสยองขวัญของ Yidhari เป็นยังไงบ้างครับผม เอาจริงๆถึงบอกว่าผมไปฟังมาแต่ผมแทบไม่ได้ฟังเลยครับผมดูแต่หนวด ความรู้สึกแรกเหรอครับ ความรู้สึกแรกไม่ได้มาจาก ซี อี อะครับ มันมาจากตอนเล่นเนื้อเรื่องหลัก คิดว่าหลายๆ คนคงอาจจะได้เล่น Yidhari กันผ่านเนื้อเรื่องหลักแล้ว ส่วนตัวในตอนแรกผมบอกเลยว่าผมงงเล่นยังไงก็ไม่รู้ผมเล่นไม่เป็น ผมยืนชาร์จตีแล้วก็หมุนๆๆอย่างเดียวเลยรู้สึกว่ามันไม่แรงเลย แล้วหลังจากที่คุณ REMULESSS ได้ลองผ่าน ซี อี Server แล้วครับ อืม ผมบอกเลยว่าโคตรมัน คือผมเพิ่งมารู้ว่าการชาร์จตีด้วยการโจมตีปกติของผมอ่ะมันสามารถต่อ combo ด้วย skill ได้ ซึ่งตัวละครอย่าง Yidhari จะแรงที่ตรงนั้น คือผมต้องขอพูดตรงๆเลยว่าผมไม่ได้เห็น mechanic การโจมตีปกติ และควบคู่ไปกับ skill นานมากแล้ว คือต้องพูดเลยว่าตัวที่ผมเล่นบ่อยๆแล้วมีการโจมตีปกติ แล้วมีการต่อด้วย combo ด้วย skill เนี่ย ถ้าที่จำได้ก็รู้สึกว่าจะมีแอมบี้ร่าง rank A นะ เป็นตัวละครที่ถ้าโจมตีปกติโดยไม่มีการ combo skill เข้าไปในระหว่างนั้นก็จะเป็นการโจมตีอีกท่าหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากคุณกดโจมตีไป หนึ่ง สอง สาม แล้วกด skill ต่อก็จะไปอีกท่าหนึ่ง คอนเซปต์ตัวละคร Yidhari ก็จะประมาณนั้น โอ้คุณ REMULESSS กำลังจะสื่อว่า Yidhari นี่มีสไตล์ gameplay ที่คล้ายกับแอมบี้เดเบล่าร่าง rank A เลยใช่ไหมครับ คล้ายๆครับผมไม่ถึงขั้นเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์คือถ้าโจมตีหลักของ Yidhari อะครับคือการโจมตีปกติค้างไว้เป็นการชาร์จ แล้วก็จะหมุนหมุนๆแล้วก็ทุบ ซึ่งเราสามารถกด skill เข้าไปตอนระหว่างชาร์จหรือระหว่างหมุนได้เลย โดยหน้าตาของการกด skill ระหว่างชาร์จจะเป็นการงัดเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เป็นการทุบจบ ซึ่งท่าตรงนี้ยังมีกิมมิคพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ หาก monster ตีมาระหว่างเราชาร์จหรือว่าหมุนแล้วเรากด skill ต่อ Yidhari จะใช้ท่าพิเศษและท่านั้นคือท่าที่แรงที่สุดของ Yidhari ซึ่งไอ้ท่าเคาน์เตอร์เนี่ยคือท่าที่ผมชอบมากกดแล้วรู้สึกว่าแบบมัน impact ดี แล้วถ้ามอนล้มอยู่มอน stun อยู่เราสามารถใช้ท่านี้ได้เลยโดยไม่ต้องรอให้มอนมาตี ข้อดีของ Yidhari เหรอครับก็น่าจะเป็นการที่เป็นตัวละคร Rupture ตัวละคร Rupture หรือว่าตัวละครตัดสะบั้นส่วนมากจะไม่สนใจเกราะของศัตรูอยู่แล้ว เพราะงั้นผมจะมองว่านี่เป็นข้อดีที่ตัวละครสายอื่นนั้นไม่มี อีกหนึ่งข้อดีก็คือถึงแม้ว่า Yidhari จะเป็นตัวละครที่แลกเลือดและเล่นกับเลือดน้อย แต่ Yidhari นั้นขาแข็งมากสามารถเคาน์เตอร์ได้โดยการที่ไม่ต้องทำอะไรเลย monster ตีมาก็เคาน์เตอร์เองเลย ไม่จำเป็นต้องไปนั่งกะจังหวะแบบเคาน์เตอร์ให้ตรงจังหวะอะไรอย่างนี้ไม่จำเป็น หรือพูดง่ายคือเป็นตัวละครที่เล่นง่ายตัวหนึ่งเลย เห็นวิดีโอตัวอย่างที่ผมโชว์ไหมครับผมยืนขาแข็งตัวผมไม่กระเด็น คุณ REMULESSS กำลังจะบอกว่าตัวละครนี้เหมาะกับผู้เล่นใหม่แหละครับ เหมาะมากๆเลยครับทั้งผู้เล่นใหม่และก็ผู้เล่นเก่าเลย เป็นตัวละครที่เล่นง่ายแล้วก็ damage จุใจครับผม อืม ข้อเสียนี่จริง ๆ มันมีอยู่อย่างหนึ่งนะ ปัญหาคือถ้าไม่ตายครับ แม้ว่าคุณจะมีเดซิเบลเต็ม สามพัน แล้ว แต่คุณยังไม่สามารถกดท่าไม่ตายได้นะ ต้องหลังจาก skill หรือไม่ก็ชาร์จโจมตีปกติแล้วถึงจะสามารถใช้ได้ คือถามว่าถ้าเอาไปใช้จริงมันมีปัญหาบ้างไหมมันไม่มีมากขนาดนั้นแต่มันก็นิดนึงตอนเล่นจริงคุณแทบจะกดชาร์จโจมตีกับ skill ตลอดอยู่แล้วแต่มันจะมีบางจังหวะที่แบบมอนล้มแล้วแล้วเวลาเราเหลือแบบสักประมาณสามวิอย่างเงี้ยเราอยากกดท่าไม้ตายเลยเรากดไม่ได้อันนั้นแหละปัญหาดูเหมือนจะเป็นปัญหาที่ถ้าเราคุ้นชินกับตัวละครแล้วปัญหานี้น่าจะหายไปใช่ไหมครับน่าจะอย่างนั้นนะครับตอนผมลองเล่นรอบแรกก็ไม่มีปัญหานะคือมันก็เห็นที่หางตาครับว่าทำไมท่าไม้ตายกดไม่ได้แต่พอเข้าจริง Yidhari เล่นง่ายครับ damage บึ้มบ้ามปัญหาตรงนี้มันจะแทบมองไม่เห็นเลยครับส่วนใครที่ไม่ชอบการชาร์จไม่ชอบการเคาน์เตอร์ไม่ชอบการแลกเลือดผมไม่ถือว่าเป็นข้อเสียในการอาจจะเป็นแบบ gameplay ไม่โดนใจ อืมอันนี้ยากจังเลย เอ๊ะ คุณเรียงบอกที่ใส่ยกด้วยทำไมครับเนี่ย พอดีเมื่อกี้ผมเมื่อยนะครับ ยืดเส้นยืดสายนะครับผม อ๋อ แล้วไปนะ ผมนึกว่าคนตัดต่อตัดผิด แล้วใครตัดล่ะครับคุณ REMULESSS เออ ก็ผมเองนี่แหละครับ เอ้ย เอ็ม หนึ่ง เนี่ยผมโชว์ไม่ได้ แต่ถ้าจากที่ลองเล่นมาแล้วอ่ะ มันคล้ายๆกับอาจารย์ยี่สวน ใครที่มีอาจารย์ยี่สวน เอ็ม สอง น่าจะเข้าใจ หลังจากที่กดท่าไม้ตายด้วยตุ้มจิ๋วแล้ว อาจารย์ยี่สวนจะสามารถใช้ท่าพิเศษได้ ซึ่งเป็นท่าพิเศษเฉพาะของ เอ็ม สอง เท่านั้น ซึ่งในกรณีของ Yidhari อาจจะไม่ใช่ท่าพิเศษ แต่จะเป็นแนวเคาน์เตอร์แล้วกด skill ให้พิเศษมากขึ้น ผมเจาะลึกมากไม่ได้เพราะมันพูดไม่ได้ แต่ก็ประมาณนั้นละกัน หรือพูดอีกอย่างนึงคือ เอ็ม หนึ่ง จะช่วยในเรื่องของ gameplay ที่เพิ่มความหลากหลายมากขึ้น ส่วนในเรื่องของอาวุธประจำตัวจะช่วยในเรื่องของการ boost damage แล้วก็ในเรื่องของค่า crit rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ส่วนตัวผมไม่ได้อะไรมากขนาดนั้น เป็นผมผมเลือก เอ็ม หนึ่ง แล้วกัน สรุปสั้นๆ อยากได้ gameplay ที่หลากหลายเลือก เอ็ม หนึ่ง อยากได้ damage ที่เพิ่มมากขึ้นก็เลือกอาวุธแล้วกัน อันนี้เป็นคำถามจากทางผมเองนะครับ เรมุขี้สงสัยแต่ก็ถามเผื่อทางบ้านด้วยเช่นกัน เออคำถามคือถ้าเกิดผมมีตัวน้ำแข็งเต็ม ไอ ดี แล้วทำยังไงดีครับพี่ ผมชอบสาวหมึกมากๆเลย แต่ว่ามันจะคุ้มไหมครับ อันนี้ผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าคำตอบนั้นอยู่ในคำถามแล้วถ้าชอบก็เปิดเลยครับผม อันนี้เผื่อใครสนใจนะครับก็เป็นการเปรียบเทียบกันระหว่าง Yidhari กับตัว top meta น้ำแข็งเลยก็คือมิยาบินั่นเอง โดยผมได้ลองกับบอสที่ไม่ได้อวยทั้ง Rupture และไม่ได้อวยทั้ง Anomaly ก็ถือว่าแฟร์ๆแล้วกันตีอย่างเดียวตรง buff เนี่ยผมอยากเลือกให้มันแบบว่าทั้งสองไม่ได้ buff เลย แต่ว่าอันที่มันดูแฟร์ที่สุดคือตรงกลางแต่มันจะเป็นการเพิ่มค่า Attack ซึ่งในส่วนนี้มิยาบิจะได้ใช้ในส่วนหนึ่งแต่กับการ Yidhari จะไม่ได้ใช้อ๋อแล้วก็ใช่ผมลืมพูดอีกอย่างหนึ่งคือ monster ตัวนี้ไม่ได้แพ้น้ำแข็งนะครับโดยผลลัพธ์ที่ได้ออกมาถือว่าค่อนข้างน่าประทับใจเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะ main Yidhari อันนี้เผื่อใครถามนะครับทำไมทีมมิยาบิถึงใช้โซคุคือโซคุที่โคตรดุดันโคตรอันตรายแบบ คุดคุดคุดเสียบอะ แล้วถ้าเกิดไม่มีลูเซียล่ะครับยังน่าเปิดอยู่ไหมคุณ REMULESSS อโปรับจบครับทำหน้าที่นี่เหมือนลูเซียเลยเบากว่านิดหน่อย ส่วนใครที่มีน้องจูอันนี้เชฟ REMULESSS ขอแนะนำเลยครับเมนูนี้อร่อยมาก Yidhari คู่กับน้องจูอร่อยสุดๆเพราะงั้นจริงๆแล้ว Yidhari ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะถูกนะครับเล่นกับอาโปและอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว stun อะไรก็ได้เอายายมาเล่นก็ได้เอาซิงยี่ซิงยี่ก็ยายนี่หว่าแม้ว่ายายผมจะไม่ happy กันเถอะในอนาคตเราอาจจะมีตัว stun สาย Rupture เพิ่มมาอีกก็ได้อย่างเดียรินไอ้นี่ผมไม่รู้นะเดาเดา คุณ REMULESSS ได้ดู preview ใหม่หรือยังครับ อันข้างหลังผมเนี่ยแหละครับ ดูแล้วครับผม แล้วคิดเห็นเช่นไรบ้างครับคุณ REMULESSS อืม ผมต้องบอกเลยนะว่าเหมือนตกอยู่ในมนต์สะกด ผมรู้สึกว่าดวงตาของ Yidhari นี่ดูดได้เหมือนหนวดปลาหมึกเลยครับ Damn!
ก็สำหรับผม Yidhari เป็นตัวละครที่ออกแบบมาได้โอเคเลยใส่ bonkers ใส่ทุบนี่น่าจะชอบมาก แล้วผมเพิ่งจะมาสังเกตเมื่อกี้ว่า Yidhari ใส่หมวกเหมือนแบบผีจีนป่ะเหมือนขี้ๆเลย ส่วนตัวถามว่าผมเปิด Yidhari ไหมผมไม่ได้ไม่เปิดเพราะว่าตัวไม่เก่งนะพอดีดีไซน์ของสี่ตัวละครที่จะมาในอนาคตนี่มันถูกจริตผมมากเลย วันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับคุณเรมุขี้สงสัยอืมก็ขอบคุณคุณ Remulesss ที่มาแชร์ข้อมูลในวันนี้มากๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณคนดูมากๆนะครับที่นั่งฟังพวกผมบ่นอะไรก็ไม่รู้ขอบคุณครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้กับรายการนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมีตบท้ายด้วยคลิป showcase นะครับผมเนื่องจากเราจะไม่มีคลิปเพื่อเธอเพราะงั้นสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันครับทุกคนสวัสดีครับ Peace Peace
Marvelous journey, we're living the dream. Rough seas, everybody hit 'em sometimes. Tossing, twisting, ship is drifting. Storm clouds bringing thunder and lightning. Waves come crashing, gets a little frightening. Stay cool, cause there'll be another sunrise. Deep breath, okay, blue sky, new day. Upgrade, take it to a new level. Treasures waiting, spirits fundamental. Let's go, you ain't gotta be alone now. Link up, we should, insane, all good. Dream big, yeah, we never say never. Ain't no stopping us to put together. Right now, doesn't matter where you come from. One love, no doubt, let's rock all out. Tonight, only thing we got planned is crank up the volume, let me see you dancing. Let's get wild, come on, leave your cares behind. Everybody inside. Don't be shy, come on, let yourself unwind. Everybody inside. Dance tonight until the morning. Yeah, let's celebrate. Time to get this party going. Shake your groove thing. Dance tonight until the morning. Yeah, let's celebrate now. Put your hands up and jump around. This journey that we're living, no greater gift is given. Adventure always thrilling. Let's embark together, dancing until the morning. Yeah, let's celebrate now. Set sail on a mission to a new dream. Riled up, fired up, take aim, can't wait. New world, there's a paradise waiting. Don't stop, keep on going till you make it. Right now, doesn't matter where you come from. One love, no doubt, let's rock all out. Tonight, only thing we got planned is crank up the volume, let me see you dancing. Let's get wild, come on, leave your cares behind. Everybody inside. Don't be shy, come on, let yourself unwind. Everybody inside. Living the dream. Dance tonight until the morning. Yeah, let's celebrate. Time Get this party going, shake your groove thing, dance the night until the morning. Yeah, let's celebrate now. Put your hands up and jump around. This journey that we're living, no brainer, gift is given. Adventure always thrilling. Let's embark together, dancing until the morning. Yeah, let's celebrate. Time to get this party going, shake your groove thing, dance the night until the morning. Yeah, let's celebrate now. Put your hands up and jump around. This journey that we're living, no brainer, gift is given. Adventure always thrilling. Let's embark together, dancing until the morning. Yeah, let's celebrate. Time to get this party going, shake your groove thing, dance the night until the morning. Yeah, let's celebrate now. Put your hands up and jump around. This journey that we're living, no brainer, gift is given. Adventure always thrilling. Let's embark together, dancing until the morning. Yeah, let's celebrate now. No stopping,
เต้นเหนื่อยไหมครับคุณ Remulesss
Zero, zero, oh no.